ดำนา ชาวนา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ปีนี้ก็ เข้าฤดูทำนาอีกแล้วครับฝนเริ่มมาแล้วครับพี่น้อง ปีนี้รู้สึกว่าโควิดมาหนักเสียเหลือเกินนะครับปีที่แล้วนี่ในช่วง
น้ำกำลังพอดีพอดีเลย
เข้าสู่ฤดูทำนาเมื่อปีที่แล้วยังมีโอกาสได้
ชาวนา
กลับไป ช่วยกับ ตาคุณยายในการลงปักดำหรือดำนากันนะครับแต่ปีนี้โควิดมาเยอะนะครับ ก็เลยดูแล้วคงจะไม่มีโอกาสได้กลับไป บรรยากาศ ดีๆครับท้องทุ่งนา
ดำ
บรรยากาศที่อากาศสดใส
พรุ่งนี้
ในยามการ ปักดำนานะครับ ก็เลยนึกถึง ภาพบรรยากาศเก่าๆเมื่อปีที่แล้วปีที่ผ่านมานะครับที่ได้ไป ลงปักดำช่วยคุณตาคุณยายนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแบะมึง ขึ้น ทางเรือทางหน้าทางหลัง
ไปได้หมด
นี่คือผู้แก่กล้าผู้หาบกล้า ไป บรรยากาศท้องไร่ท้องนา ต้องแบบนี้ ต้องฝึกวิชาเกษตรกร นี่คือหลักสูตรการดำนา หลักสูตรการดำนาวิชาเกษตรกร บรรยากาศดีๆเลย ครึ้มนิดนึงมีแดดบ้างมีเมฆบ้าง นั่นแหละเป็นบรรยากาศที่ดี นานๆที จะได้มาทำกับเขาบ้าง ตกกระเทนะ เดี๋ยวตกกระเทนะ มีเครื่อง
เละแห้งเหรอ
เตรียมอาหารการกินไว้รอ ไก่ย่างอาหารเที่ยงวันนี้
บ่าวเติงเอนเตอร์เทนครับเก็บเอา บรรยากาศดีๆภาพความ เรียลลิตี้ในการดำนา มาฝากกับท่านผู้ชมครับเป็นการปักดำนาเมื่อปีที่แล้วนะครับ หนึ่งปีผ่านไปไวซะเหลือเกินนะครับไปดูบรรยากาศการดำนาเมื่อปีที่แล้วนะครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเข้าสู่หน้าทำนาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
บ่าวเติงดำนา โอ้ ดำงามอยู่เดะเนาะ คืออยู่เฮ้ย คือเป็นตาเฮอกินข้าวอยู่เฮ้ย มีการปั้นขี้ตมเสื้อนำ <laughs> มีการปั้นขี้ตมเสื้อนำยันเข้าล้ม
ครูสุกดำนา
กินเป็นก็ดำให้เป็นล่ะเนาะ
ถึงแม้ว่าปีนี้ไม่มีโอกาสได้กลับไป ลงลุย ฟินๆกับการดำนาการช่วยดำนา เนื่องจากว่าโควิดปีนี้ครับโควิดทำให้เราไม่มีโอกาสได้ไปสัมผัสกับบรรยากาศการดำนา
อืม พอดีละ
ในปีนี้เลยครับพี่น้องนะครับ แต่ก็มีบรรยากาศของเก่าๆนะครับมาฝากกับท่านผู้ชมกันนะครับ
โทรศัพท์หลุดขี้ตมยุ่งได้เนาะ เมื่อยเส้นถอยๆ นับซะก่อนบ่
แตกแถว มันงุ้มใส่กัน
<laughs> นับ
กล้ามันแตกแถว
นับซะก่อนว่าจะต้องใช้สักต้นบ่ โอ้ยมี มีการป้านซะอีก ฮะ พูดเลยแซวเฮา ฮะ <laughs>
มาแม่ออทีวีได้
มาแม่ มาแม่
ออกทีวีเด้อ
มี มีได้กินข้าวแล้วออดแต่ทีวีนี่ละ เวะมีแล้วก็ครอบออดแต่ทีวีนี่ละ
ทำนาออกทีวีมาแม่
ตากล้องก็จะเป็นล่มนี่ ตาโมตาฟางนี่นักโหอึกซึกอยู่ มืออาชีพได้นี่ มืออาชีพ เราต้องโดดไปเบิ่งมืออาชีพซะก่อนนี่ มืออาชีพ วาบมาหามือสมัครเล่นบาดนี้ นี่คนนี้มือสมัครเล่น ถ้ามีเอ็ดกับเขามีเขากินน้ำ
อร่อยเสียวตะเข้ามือนี่ว่า
เออ กินแตะข้าวเขาลด หน้าพอมีดำนำกับบีไว้ได้เนาะ เสียภาพลักษณ์ <laughs> อ้าว ซอ มาไหมจะไปซอยเขาแล้วได้
จุบวิศวะไม่มาทัดมาวัดพร้อม <laughs> ห่างกันกี่ฟุตผมว่าไม่บรรทัดวัดพร้อมดำหน้า
เออ
อันจบวิศวะนะ
กินข้าวก็ต้องชั่งน้ำหนักบ่ คำละ กี่แคลอรี่
ลูกเรียนวิศวกร กลับไปดำนาช่วยแม่นะ พกทั้งไม้บรรทัด พกทั้งไม้วัด
มือสิไปลอยเอ้ย ยะปานนั้นกะ เสียงอึกกระทึกล่ะ
ไม่คืออะไร
เช้าถึงเที่ยง สองร้อย
เพราะวันนี้เขาได้สี่ร้อย
เขาอยู่ครึ่งวันสองร้อย อาหารป่า เป็นพ่อใหญ่ หน้าน้ำบ่ อันนี้พ่อครัวหัวป่า ไก่ย่าง เถียงนาน้อย ดูพ่อครัว ดูพ่อครัว คุณตาคือพ่อครัว
อันนี้คือเถียงนาน้อย
ดูสภาพ
อืม อืม นี่ พอๆกับบุญบั้งไฟเขาว่าดำนา อยู่ใต้เถียงนาน้อยเลย
เราต้อง
อืม
อาหารเบรก เบรกดำนา
พักเบรก
ต้องเบรก
เขาเรียกว่า สัมมนาก็มีการเบรกกาแฟ สิบโมง ดำนาก็พักเบรกสิบโมง
ไม่อ่านตัวไม่ได้น้ำส้ม
เอา
ขอมาเดี๋ยวก็หล่นนะลูก น้ำมันจะไม่ซ่าน้อยเลย อันนี้คือเถียงนาน้อย บรรยากาศท้องทุ่ง บ้านหนองกระปาด คาดไว้เรียบร้อยรอแต่ดำ คาดแรงงานดำ เติ้งเติ้งตัวมาเยี่ยมเคอๆนู้นถึงจะ ถึงจะซูมเอาถ้าเยี่ยมเข้าตัว
ต้นข้าวในนา โอ้แมงภู่ก็อยากจะตอมด้วย อ่า ดีครับ ดูกันให้ อิ่มใจเลยครับสำหรับความสวยงามของต้นข้าวครับ ผลผลิตออกมา ก็คงจะ ดีพอสมควรนะครับ เป็นที่พึ่งพอใจ เป็นที่พึงพอใจครับผลผลิตออกมา ผลผลิตออกมาครับเป็นที่พึงพอใจครับพี่น้องครับ ถึงแม้ว่าช่วงต้นปีช่วง ช่วงต้นครับบรรยากาศดีๆนะครับที่นำมาฝากกับพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ
นาใหม่ แห้งเร็ว
เรื่องของการลงไร่ลงนาการไปปักดำนาแล้วก็
น้ำเยอะสักหน่อยสักหน่อย พอ
ผลผลิตนะครับหลังจากปักดำ
มาปลายหน้าฝนรู้สึกว่า โอเคครับน้ำ
ผลผลิตก็ได้ผลมาพอสมควรนะครับได้เอารวบรวมเอา
ต้นข้าวก็โอเคด้วยยิ้มไปด้วย
ภาพบรรยากาศของปีที่แล้วทั้งการปักดำแล้วก็ภาพของ
ดูตรงนี้จะ
ต้นข้าวในนาที่กำลังสวยงามเขียวขจี
ข้าวมันเป็น ที่แห้งๆนะตรงนี้
แล้วก็รวมไปถึง ออกรวงเรียบร้อยแล้วก็เก็บเกี่ยวเอาขึ้นยุ้งสางเรียบร้อยนะครับนี่ก็คือบรรยากาศของ
เป็นโรคหรือเปล่า เกี่ยวข้าว
ชาวไร่ชาวนาการทำไร่ทำนาว่ามีความ
ครั้งที่ มาดำ
ยากลำบากขนาดไหนแต่ก็ได้ความ
ที่ ช่วยคุณยายดำก็คือจุดนี้ครับแปลงนี้ครับ
สนุกความฟินแล้วก็ได้กำลังใจเยอะเลยกันในการทำนาครับ
ที่ได้ออกคลิป
แรกๆตอนดำนานะครับ จำได้ว่ามุมนี้แหละครับที่ บ่าวเติง มาดำช่วงดำนะครับในจุดนี้แหละนะครับที่บ่าวเติงดำคลิปที่แล้วคลิปที่ผ่านมานะครับเป็นคลิปที่เท่าไหร่ครับ คลิปที่มาช่วยดำนากับคุณยาย นี่ครับแปลงนี้ที่ช่วยดำ ต้นข้าวสวยไหมครับ ต้นข้าวก็จะแข็งแรงพอสมควรนะครับไม่ล้มไม่ล้ม เห็นหลายหมู่บ้านเขาต้นข้าวล้มละเนระนาดเลยครับท่านผู้ชม แต่ดู ของกับผมที่มาดำไว้ ต้นข้าวไม่ล้มครับ ต้นข้าวแข็งแรงครับ นี่คลื่นลม พัดใบข้าว เหมือนคลื่นทะเลเลยดู โอ้เถียงนาน้อยทำไมมันรกจัง เถียงนาน้อยรกจัง
ค่ะก็ประมาณอีกสัก สองอาทิตย์ก็ได้เก็บเกี่ยวค่ะ อันนี้เป็นข้าวเจ้าค่ะ แล้วก็ฝากติดตามนะคะ ช่องบ่าวเติงเอนเตอร์เทนทาง YouTube นะคะ แล้วก็ถ้าชอบมีอะไรเม้นต์มาได้นะคะ กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณค่ะ ติดตามคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวช่วงมาเกี่ยวนะ
ช่วงมาเกี่ยวเธอกระตัดเอาเด้อ
เออ
ช่วงมาเกี่ยวเดี๋ยวจะให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ ว่าบรรยากาศการเกี่ยวข้าวของ ชาวบ้านชาวภูไทยคำชีอีหนองกระปาดจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาชมคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ น้อยผู้เดียวก็ยัง
ขอบคุณทุกๆท่านครับที่เข้ามาติดตามชมแล้วก็ให้กำลังใจ ช่องบ่าวเติงเอนเตอร์เทนกันนะครับ อย่าลืมก็ติดตามคลิปดีๆที่ผมนำมาฝากให้กับท่านผู้ชมได้ฟินๆกับบรรยากาศทั่วไปของ ท้องไร่ท้องนาและบรรยากาศของชนบทนะครับ ขอบคุณครับ